สวัสดีครับผมยอดครับอดีตเป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้กำกับครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีชาวสเปนได้ส่ง NFT ตัวหนึ่งมาให้ผมพร้อมบอกให้ผมเนี่ยรีบศึกษาดูข้อมูลเพราะมันจะทำให้ผมเนี่ยมีเงิน16ล้านบาทภายใน1ปีแต่ถ้าผมเนี่ยเข้าใจมากขึ้นเนี่ย จะมีเงินมากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าผมฟังแล้วผมก็ตื่นเต้นมากครับผมจึงรีบศึกษาทันทีเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วเนี่ยผมจึงรีบตัดสินใจซื้อ NFT เพิ่มขึ้นอีก7ตัว เหลือเชื่อครับ 7 วันผ่านไปผมมีรายได้ 30,000 ดอลลาร์ ผ่านไปอีก 7 วันผมมีรายได้ 90,000 ดอลลาร์ ครบ 1 เดือนผมมีรายได้จาก NFT นี้ 220,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 8 ล้านบาท ทุกท่านครับ NFT นี้คือระบบการเงินรูปแบบใหม่ ระบบการเงินของโลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป ถ้าใครเข้าใจจะกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ